นี่
กูนอนก็บ่หลับโอ้ย
เอาเอาอันยกนิ้วให้พี่นะ
น้องนิ้วนะยา
ยกนิ้วโป้สองโป้
นกนกสองโป่ไหมยา
เดี๋ยวสองโป้เลยเด้ออย่าเด้อ
นักสองโป่โอ้นี่ยายังแข็งแรงอยู่จ้าเด้อแม่ของ
ยก ยกจังสิฮะ จังสิฮะ
แม่ของไอ้หำมนแสนแกนสอนเจ้าสิมาไหวลูกจังนั้นอิ่มยาเจ้าก็ไหวโอ้ยเจ้าก็
ยกโป้จังสิ ยกโป้จังสิฮะ กำกำปั่น
ยกมือสันตัว
กำกำปั่นกำกำปั่นเออ
ยกมือยกนิ้วแถมก้อยสันตัว
กำกำปั่นสองกำปั่น
อันนี้ลูกไส้แล้วเด้อค่ะเด้อไอ้หำมนแสนแกนสอน อันมาตั้งแต่
เดี๋ยวใส่กล่องได้ไงเดี๋ยวกล่องเอามาปีได้เหรอเปิดเดี๋ยวกล่อง
มาตั้งแต่ไป แสดง ไอ้อยู่บ้าน ไอ้กาฬสินธุ์กลับมาก็เลยซื้อบักม่วงมาให้ยาเอาเงินมาให้ยาบ่หลายดอกจานแบ่งสีม่วงม่วง <laughs> อันนี้คือไอ้หามมนแสนค่ะ
มัน
อ่าผู้ขาก็คือผู้จัดการมนแสนพามาหายาค่ะ
นี่ยังนี่ไง
มาอีกบ่ล่ะ
โอ้ยก็มาดูอยู่แหละเนาะขึ้นหอนยาเนาะ
เออสิบ่มาอยู่นี่บ่เห็นแต่เฮียนที่โปอยู่
อืมขึ้นหอนยาก็สิมาหายานี่ล่ะนี่ไอ้ครับเจ้าได้ให้เงินยาจักบาท เอาเงินไผเงินข่อยตีนั่น
นั่นเจ้าเป็น
ป้าที่โตเจ้าคือว่าให้เงินยาเจ้าคือบังอาจแท้ ไปเอาของเจ้ามาให้เราทำไม ให้เราอีกสักจักหาร้อยอยู่ในกระเป๋ามีอยู่ไป